เอ้ย
ตาบัน
ไอ้
เอาดิ
พี่เพชรตีกูก่อนตีบอสก่อนตีบอสก่อน
คาถาอัญเชิญ มาดิมาดิบอส
แทงได้แทงแทง
พี่แจ๊บแทง
เหรอบอส
แทง
พี่แจ๊บแทงให้หน่อยแทงให้หน่อย
เหรอต่อย ต่อย
อยู่
เดี๋ยวผมฮิวให้เดี๋ยวผมฮิวให้
ต่อย กูโดนใบกูโดน
เจอาร์ทีมเจ
ฮิวให้แล้ว
ใบ
ลอันดับหนึ่งของเซิร์ฟยองมีอันดับสองของเซิร์ฟ
โอ้ยมันไล่กูสัตว์มาดิ
นี่มาดิงูเห่าครับนี่
และและแจ๊บอันดับสามของเซิร์ฟ
ไม่ได้เก่งไอ้เหี้ยบอสเหี้ย
ใช่เหรอ
บอสหรือตัว
ฮะ เป็นไม่ได้เหรอทีมงานผม top สามเซิร์ฟของเกม Heroland
มาดิ มาเร็วพี่แจ๊บมาเร็ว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  เหี้ยของเต็มเลยเว้ย
What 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 the
ต้นไม้อะไร
พี่แจ๊บสร้างไอ้นี่นี่เอ้า
เอา
กำปั้นซ้อนกันตา
มันตีป้อมผมพังเลยพี่เพชร
แล้วทุกคนดูมีความสุขกันมากเลยอะ
โอ้ยไปตัดต้นไม้
นี่ไงตัดต้นไม้ตัดต้นไม้
โอ้ยพี่เพชรพี่เพชรพี่เพชร พี่เพชรพี่เพชรตัวมาแล้วนะ ไอ้
<laughs>
นึกว่านึกว่านึกเดี๋ยวเดี๋ยวผมดับให้เดี๋ยวผมดับให้
ไอเรือไฟได้ครับ
อันนี้คือเกม
ใช่เหรอ
Hero Land ทุกคน
แปดปิดเจ็บขาด
ผมมีไอ้นี่ด้วยนะพี่พี่แจ๊บพี่แจ๊บเอาชุดไหม
เป็นเกมเอ็มเอ็มโอที่มีความเป็น Survival เอาชีวิตรอด ถ้าเกิด
เอาดอกให้หน่อย
เราตาย
นี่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 ใช่พี่พี่หาพี่หาชุดฟินิกมาใส่อ่ะแล้วพี่ก็ทำแป๊บ
เลเวลจะลดและอันดับจะร่วง <laughs> เราจะมา
พี่ดูนะ แค่นั้นเองมั้ง
ดับฝันพวกมันกัน
ตามของไอ้เออ
เนื้อตองเงาในน้ำ
แม่งโคตรโรคจิตเลย
แต่ไม่ชัวร์นะทุกคน
ใหญ่ ใหญ่
โอ้แค่นี้เองไอ้เหี้ย
ว่าเราจะดับฝันพวกมันสำเร็จหรือเปล่า
โอ้ย
เพราะผมเพิ่งโหลดเกมมานะครับ
เฮ้ย
คงตามพวกมันไม่ทันแน่ๆ เราจะเติม
พี่แจ๊
ไม่ตีตั้งแต่แย่งแจ๊บไป
บ
แล้วนี่
เอ้ย
ไอ้ที่สามมึงยังมา
ผมไม่มี
อย่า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 เพิ่งทะเลาะกัน
เสลยนะ
<laughs> มึงอย่าเพิ่งรีบทะเลาะกัน
ไอ้เหี้ยเอาไปขายได้สามสิบบาท
<laughs> เราจะเติมอัดและดันพลังอย่างไวทุกคน มาแล้วครับ Hero Land เราจะใช้ชื่อกายหงิดไม่ได้ไม่ได้ เราต้องเป็นชื่อที่พวกมันจะไม่รู้ว่าเราเป็นใคร เฮ้ย ชื่อซ้ำว่ะ อ่ะ ลดเลขห้าลง <laughs> ชื่อโคตรเกรียน ถ้าเราดับฝันว่าสำเร็จอะแม่งร้อนกันแน่นอน เพราะการที่ชื่อเลขห้าล้วนเนี่ยบ่งบอกว่าเป็นคนไทย เพราะในเซิร์ฟก็มีคนเอเชียเยอะมากนะ สังเกตจากที่อันดับเซิร์ฟมีคนจงคนจีนด้วยเฮ้ย เราเข้าเกมไปแล้วทุกคนเฮ้ย player คนจีนด้วยว่ะทีมงานผมจริงเหรอวะเฮ้ย ของแท้ top สามเซิร์ฟจริง เติมไงวะ <laughs> อ่านี่น่าเติมตังค์นี่น่าเติมตังค์ประหยัดประหยัดนะครับผมนี่กาชาแน่นอนมีกาชาสัตว์เลี้ยงด้วยอ่ะแล้วนี่ไงล่ะน่าเติมก็แพ็คแพงสุดได้หมื่นเพชรเลยว่ะทุกคน จัดแพ็คใหญ่สุดกันเลยค่อยว่ากัน เติมเงินสำเร็จ <laughs> หมื่นสามพันเม็ดเว้ย เราต้องเหมาหมดเข้าสู้เว้ยทุกคน มาทีหลังจะตบให้เฮียน <laughs> อันนี้กาชาสัตว์เลี้ยงอ่า มีแพ็คสุดคุ้ม โอเค สวัสดิการมือใหม่ แปดร้อย กว่าเพชรหรอ แต่ก็ได้ แปดร้อย เพชรกลับมา เหมือนได้สวัสดิการฟรี นี่แพ็คนี้คุ้มจัดกด อะไรเนี่ย อ๋อ ได้ฮีโร่ใหม่ กษัตริย์ หน้าตาคุณคุณนะ อันนี้ตัวที่เพชรใช้นี่หว่า อ๋อ เพชรมันเติมแพ็คพวกนี้ด้วย อันนี้ไม่ได้ทั้งเซตเลยนี่หว่า เซตมังกรนรกใส่หมดเลยทุกคน โอ้โห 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 เลเวลหนึ่ง แต่ของ full ทั้งตัวครับผม ของรุ้งหกดาวทั้งเซตมาเด้เอาอะไรงงสิพี่จีนเจอเทพทูแบบมีออร่าเวลหนึ่งอ่ะ
นี่คุยกับใครเนี่ย
อืออย่างเท่สุ่มกาชาเลย เริ่มจากกาชาฮีโร่โหสุ่มไปทีละห้าสิบโลเลยเหรอโหทีละห้าสิบเฮ้ยบอมเบอร์แมน ไปบึ้มบ้านทีมงานกันอีกกัน แล้วก็ได้เศษกษัตริย์ซ้ำด้วยนะ สามารถอัพขั้นได้ตัวกาชาเหลือสองร้อยใบรีบสุ่มเลย เผื่อมีตัวตึงๆ เอ เอส อาร์ อะไร อัศวินศักดิ์สิทธิ์ หนูฟันแท้ <laughs> ผมเอาตัวนี้ดีกว่าเฮ้ยเม่นก็น่าสนใจว่ะ เฮ้ยวิศวกร เฮ้ยได้หลายตัวเลยโลนี้ berserk นินจาเฮ้ยนินจาก็เท่ แม่บ้านผมว่าหนูฟันแท้น่าสนใจเพื่อนๆเพื่อนๆลองคิดสภาพไอ้พวกไก่โดนหนูฟันแทะไล่ตบตายอันดับร่วงอ่ะ
เร็วจริงๆ
มันจะร้อนขนาดไหนอะเพื่อนๆ แรด แพนด้า แมวดำ เฮ้ยคาปิบาร่ากดตีจัดมาสดนะห้าสิบใบสุดท้ายตัวกระชาเราหมดแล้วครับเพื่อนๆเกี๊ยวหนึ่งงั้นเหรอหิวเลยน่าจะต้องไปเพิ่มแล้วสุ่มให้มันสามดาวแล้วไปตบพวกไก่กัน เรียบร้อยหนูฟันแท้เรา max สามดาวแล้วเพื่อนๆเอาล่ะเปลี่ยนเป็นหนูฟันแท้สามดาว <laughs> โอ้โหเท่ทุกคนหนูฟันแท้สามดาวเฮ้ยแล้วมันมี skin ด้วยว่ะหนูฟันแท้กลายเป็นหนูเดินละเมอไปตบไก่สามตัวจนอันดับล่วงร้องไห้ มาแล้วเว้ย <laughs> ส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันมีแบบ เอ อาร์ ด้วยบุตรฟ้าคะนองกับยมทูตซึ่งสองตัวนี้มันสุ่มกาชาไม่ได้ผมไปดูมาแล้วเราต้องเติม ห้าพัน เพชรก็ซื้อเลยดิครับเปิดแพ็กกายยมทูตโอ้โหสัตว์เลี้ยงใหม่รับ เอ อาร์ ไอ้พวกนั้นเห็นแล้วเหวอแน่นอนโอ้โหแล้วมาถึงสามดาวเลยออกรบเลยครับแต่เวลหนึ่งเองอะอัปเกรดดิ อ๋อเวลร้อยแล้ว สัตว์เลี้ยงก็เยอะกว่าคนและดูอาวุธไอ้หนูฟันแท้เดินละเมอผมโคตรเท่ อาวุธมีสามอันโอ้โหนี่เคียวยมทูตโอ้โหคุมตีกับสัตว์เลี้ยงเลยครับ เป็นเซต combo อะโคตรอันตรายยังมีสัตว์คีก แต่ละตัวโอ้โหถูกใจคอกี้ของผมว่ะเพื่อนๆซื้อเลยครับสัตว์ผ่าน้ำใหม่คอกี้และกายหยิบมันมาและกายหยิบมันมา โอเคทุกคนหลังจากที่ฟาร์มมาสักพักหนึ่งจนเลเวลห้าสิบห้าผมเริ่มเข้าใจระบบของเกมแล้วนะครับ Hero Land จะให้เราเลือกตัวละครมาตัวหนึ่งนะครับผมผมก็เลือกไอ้หนูฟันแท้ก็จะมี skill ของตัวมันเฉพาะครับผมกดตัว F เนี่ยเป็น skill กลืนทีละตัวครับผมเป็น passive นะเท่าที่อ่านเนี่ยเหมือนต้องใช้กับคนนะผมเลยลองกับมอนไม่ได้ส่วน skill ของอาวุธก็จะแล้วแต่อาวุธเลยอย่างกาต้าเท่นี้ก็จะเป็น skill เงา teleport นะครับผมดูครับทุกคนโคตรเท่ผมนะไม่ใช่สแลกพุ่งมาอย่างไวสอง stack นะครับผมแล้วก็อาวุธอันนี้แท่นหินลาวาเป็นอาวุธรุ้งเหมือนกันนะครับทำให้ผมมีรำหมุนแห่งลาวาอยู่ล้อมรอบตัวนะครับผมเนี่ยฮะขยายได้ครับผมเป็นการตีระยะไกลได้ส่วนอาวุธเคียวราชันยมโลกอันนี้คือโคตรเฟียวนะพอผมคลิกขวาที่จะมี stand ออกมาช่วยฟันนะครับผมโคตรโหดอยากให้ฟันหน้าของมันจะแย่แล้วเนี่ยแล้วเราจะมัวแต่ฟาร์มมอนไม่ได้นะครับเราก็ต้องกด Q เพื่อเปลี่ยนเป็นจอบมาฟาร์มทรัพยากรในการ craft ของและไอ้อยากไปสิบล้านแล้วเดี๋ยวเจอกันเทสทูตามแป๊บเดียว
นี่แหละ เนี่ยนานแน่
เฮ้ยใครใครไม่รู้มาแซงไอ้จับแล้วเนี่ย
ทั้งแม่งไปฟาร์มไปตีบอสดีกว่า
คนไทยแน่เลยมึงดูชื่อทีฮ่า
โอ้ยเหี้ย ชื่อห้าห้าห้าไม่โคตรไทยแน่นอน
ไม่รู้กูจะตีบอสพวกกูจะตีบอสพวกกูจะตีบอส
ดีบอสดีบอสดีบอสเฮ้ยเตรียมของยังของพร้อมยัง
ของผมพร้อมมากครับ
โอเค ผมจะ snipe stream มัน
ก็ตีบอสแบบ
แป๊บนึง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  เฮ้ยมันสร้างโอ้โหมันสร้างมันสร้างสิ่งไอ้นี่ไม่ได้พี่เพชรมันสร้างในดันเนี่ยไม่ได้เนี่ย
ไหวไหวไปคาถาอัญเชิญคาทุ่มทหารพลยักษ์
เย็นเก้
เปิดเปิดเปิดเฮป
ไอ้ข้างขาว
เฮป เฮป
ข้างขาวหมู
อ่ะดิก็ไม่ได้แหละเอ้ยพี่เคลียร์เคลียร์ตัวเล็กก่อนพี่แจ๊บแทงพี่แจ๊บแทงพี่แจ๊บแทง
ตอนนี้ผม กำลังตีบ้านของมันนะอันนี้คือบ้านที่พวกมันสร้าง
ผม carry พี่แจ๊บผม
ไอ้หลบหลบโอ้โอ้มันจะ
วิ่งเดียวทีเดียว
carry
ตาย
เราถล่มบ้านมันให้หมดถล่มบ้านมันให้หมด
ตายเลย
ถล่มบ้านให้หมด
เอาพี่โดนอะไรตายอ่ะ
โรค
บอส
พี่โดนอะไร
อาคาว
ทีเดียว
ตายอ่ะ
บอสโดนทีเดียวตายเลยเลือดเต็มอ่ะ
พี่ เออพี่กลับมาช่วยพี่กลับมาช่วยก่อนเร็ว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 กลับมาช่วยเร็วเร็วเร็ว กลับมาสิกลับรีบเกิดแล้วกลับมาเฮ้ย
กำลังกำลังไปกำลังไปกำลังไป
เฮ้ยมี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 คนมาบุก
วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
พี่เพชรมีคนมาบุกเฮ้ยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
พี่หนามไปพี่หนาม
ไปดิไอ้แจวไอ้แจวหล่นไอ้แจวหล่น
พี่หนามเออ
กูตาย พี่เพชรมันโหดเลย
พี่ผมขึ้น
อยู่ไหนกันอะ
ผมขึ้นอันดับหนึ่งผมขึ้นอันดับหนึ่ง
ก็บอกคนไทยไอ้ที่สามไง
พี่เพชรคนไทยช่วย
ไปไปซ้ำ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 ไปที่
แม่เวลกูหายไปครึ่งนึง
โอ้ยเฮ้ยแม่งกูเลเวลกูเก่งไอ้
พี่เพชรเวลหาย
เพื่อนดู
มาดิเร็วๆไอ้เหี้ยเด็ก
อันดับรวมกันหมดเลยไอ้ยาวิงไปอันดับแปดไอ้แจมอันดับเก้าไอ้แจมหลุด
โอ้โห
top เซิร์ฟไปแล้วเจอพลังหนูผีไม่ได้หนูผีเดินละเมอกู
ไปเลยไปเลยนี่
ไม่ไม่ไม่ด่วนเลยด่วนเลย
ขี่คอกี้เดินเล่นเล ย
พี่เพชรมาเลยแม่งนี้ ปามาห้าชั่วโมงแม่
เฮ้ยมันมาแล้ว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 
เอ็งอยู่ไหนวะ หามันดิจ้า
นี่มันมาฆ่า
บ้านหายหมดเลย
โอ้ยแล้วกู
ข้างมา
ไม่ผมว่า
ต้องมา
มาแล้ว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 
คนไทยเว้ย
เออ
ผมว่าคนไทยแต่มันรู้จักพี่เปล่า
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยนี่ไง
เอฟซี
มาดิมาดิ
นี่ไงเจอแล้ว
เฮ้ยไอ้เนี่ย
มาเอาใจมาเอาใจแล้วจะเป็นกูใจเพื่อนตะแลงฟันรัวฟันรัวสามสามกูเอาใจก่อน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 กูสไลด์ฟันเรียบร้อยตายหนึ่งไอ้แจ๊บรอดไอ้แจ๊บรอดมาดิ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 
เฮ้ยมัน มันพุ่งไม่โดนเฮ้ยฮิวฮิวฮิวพี่เพชร มาดิกูมี skill เฮ้ยพี่เพชรฆ่าสัตว์เลี้ยงก่อนฆ่าสัตว์เลี้ยงก่อน ไอ้สัตว์เลี้ยงมันตัวตัวเติมพี่
มาดิมาดิแล้วกูจะผมมากูจะไอ้เจ้าโดนเอาใจผมใจโดนเอาใจผมกูจะอะไรมาดิ
ไอ้เหี้ยไอ้บอกแค่ถูไอ้สัตว์
พี่เพชรไม่ไหวอ่ะ
แบบเอาติเป็นนี่ไอ้เจ้าโลนไอ้เจ้าโลนเลยยาว
ไหวไหวอ่ะ
ทรมานทรมานเรียบร้อยครับผม triple kill เก็บสาม
ตายแล้วพี่เพชรสัตว์เลี้ยงตาย แล้ว
easy จัด
พี่เพชรสู้ๆ
โอ้
เติมอะไรอ่ะพี
โอ้ย
่
อันดับหล่นกันหมดแล้ว
เกิดไว้
ตายก่อนเลย
หล่น top
มาพี่
ไม่เห็น
สิบกันหมดแล้ว
เพชร ไอ้เรื่องสามสิบแล้วสัญญาณ
เป็นเทพถู
ไอ้เกมเติมอีก
เรียกกลับมาที่โล
ตัวผมยังโง่ทุกคนอาวุธยังโกง
ไอ้เหี้ยทำสามทำสาม
ตามใหม่จบ
ไอ้ห้าชั่วโมงเล่นมาห้าชั่วโมงไอ้ไอ้พี่เพชรเจอแล้วพี่เพชรพี่เพชรด่วนด่วน
ไปไหนจ้าน้องแจ๋ว อัตติปนิกมาเรากระจายเลยมาเราใจหนีไปไหนพี่พุ่งฟันได้พี่พุ่งฟันได้แล้วดูเคียวผมดูเคียวยามาทูผม
พี่ ด่วนพี่เพชรพี่เพชร พี่กลับมาช่วยก่อน พี่เพชร
เนี่ย
ฟาด
กูนี่
ฟาดหัวหลุดเลย
ไป
โคตรโง่เลย
หัวหลุด หัวหลุดเรียบร้อยไอ้แจ๋วเวลเหลืออะไรเหรอวะทุกครั้งที่ตายเวลจะหายครึ่งหนึ่งเคียวยามาทูอย่าง
โอ้ พี่เพชรก็มาเอาคืนดีไอ้
ต่างแล้วต้องทำใหม่
โกง อันนี้มัน combo กันเลยนะเว้ยทุกคนผมเปิดยมทูตมาเอาเคียวสับผมเนี่ยแล้วก็
เฮียแม่งเวลสิบเวลร้อย สู้ไม่ได้เวล
พี่เพชร
ใช้อาวุธนาคอสพุ่งเข้าไปแบบเนี้ยโคตรโหด
หากคุณรู้สึกว่าบรรยากาศเซิร์ฟนี้ค่อนข้างเครียดเราแนะนำให้คุณย้ายไปที่เซิร์ฟอื่น
เกลียดเล่นเลยแม่ง
และแล้วตอนนี้ผมก็อันดับหนึ่ง
ไม่เอาคืน
มาแล้วกูนอนเลย
ของเซิร์ฟแล้วโดยที่ดับฝันทีมงานที่ผมรักสามคน
เออ เอาคือ
มันอยู่ไหนอะ
ไม่เป็นคนไทยมึงคุยกับมันดิ
มันรู้หรือเปล่าว่าเราเป็นคนไทยก่อนผมกลับมาโลกผมกลับมาเนี่ย
เซิร์ฟนี้มีคนไทยไหมครับ
มึงไม่เข้าตีมาแล้ว
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง เย้
เอาเว้ยตีนักผจญภัยกลับมารวมตัวกันได้ใหม่อีกครั้งเว้ยเดินมาหาดีกว่า
เจอแล้ว มา
สวัสดีครับ
นี่มันมาแล้วเฮ้ยพี่เพชรพี่เพชรพี่เพชร
เอ้ยอยู่ safe zone อยู่ safe zone
อย่าออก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 
หมอนเวลร้อย
ไอคนไทย
ด่ามันดิ
ด่าทำไม
ให้ให้แม่งพาฟาร์มเลย
เออให้มันพาฟาร์มดิโอ้ยแจ๊บจะด่าทำไม
เฮ้ย
พี่แจ๊คใจเย็นพี่เจพี่เพชรให้มันพาฟาร์มได้ไหมให้มันพาไปฆ่าบอสได้ไหม
มันเห็น ไม่มันเห็นไก่มันเลยตีไก่หรือเปล่า
พี่เพชรลองชวนมันเข้าตี้พี่เพชรพี่เพชรลองชวนมันเข้าตี้ดิพี่เพชรลองชวนมันเข้าตี้
มันเห็นไอ้แจวอ่ะเฮ้ยแต่มันพาเอ้ยมันบอกแต่มันพาเวลชวนอยู่นี่ไง
มันไม่เข้าอ่ะมันเหลี่ยมอ่ะเฮ้ยเขาไม่
เฮ้ยเข้าแล้วมันเข้าแล้วมันเข้าแล้ว
ตอนนี้เข้าตี้แล้วทุกคน
add เพื่อนเลย
เอ้ยพาเวลเลย
เลยอ่ะกู
เอาเวลคืน
บอสตัวนี้มันเก่ง
ของไม่ยังโหดเลยอ๋อ
พวกนายใช้คาถา
สงสัยมันตีมึงเพราะมึงเป็นไก่อะดูดิ
แล้วฮิวผม
ขับรถขับรถ
เดี๋ยวผมแบก
อ๋อให้ให้เราใช้ฮิวเลยพี่เพชรเนี่ย
มันบอกอ๋อเนี่ยอยู่
ฮิวเราฮิวอย่างเดียวใช่ป่ะ
เออตอนนี้ทีมงานผมเปลี่ยนเป็น
เนี่ยนะ นี่
คาถาฮิวสามอันแล้วอ่า
แย่สร้างมิดเบิร์ดนำดิ
โก้
และจากนั้นเราก็
แทงดิ
โก้โก้โก้
ไม่ไหวเฮียเวลร้อย
ไปแทงไม่ให้มันแทงพี่ให้คันแทง
กดออกตี้ได้เลยทุกคน
เออมัน
ดิ
จากนั้นเราก็ใช้ skill
แทงดิแทงเลย
มึงให้มันไปตีคนเดียว
ฟัน ฟัน ฟัน
เอ้ย
มาเลย
ไอ้
ดับแล้วดับแล้ว
เรียบ
แทงเรียว
ตายสอง
แม่งออกตี
หล่นสาม triple kill วู้ฮู้
เวลศูนย์
มึงร้องอะไรกันเนี่ยฮัลโหล
ฮะ
มึงร้องอะไรกัน
คนเกรียนหัวหัวร้อนใช่ไหมฟาร์มโคตรดานอ่ะ
ตามแม่งใครไม่รู้แม่งมานั่ง
พี่กายพี่โหลดเกมนี้มาเล่นดิ
มาฆ่า
ฮะ
ไอ้ห้าห้าเนี่ยนะ
เอาพี่ดู stream อยู่อ่ะใช่อย่างเกรียนเลยมาดิ
อย่าไปอย่าออกไป
มาดิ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 เฮ้ยพี่เพชรพี่เพชรเฮ้ยมันออก
แล้วมันกิน
พี่เพชรพี่เพชรมันออกมันออก
มันกินมึง ได้แล้ว
มันออกช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ยผมมีผมมี skill
โอ้ยลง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 
ทำอะไรกูเนี่ยพี่กายพี่โหลดมาดิมันโคตรเกรียนเลยสัตว์คนไทยด้วย
พี่โหลดมาตั้งนานแล้วไอ้แจมมันมึงเหลือเวลยี่สิบเอ็ดวะตอนแรกเห็นมึงอยู่อันดับหนึ่งของเซิร์ฟ
ถ้าตายทีหนึ่งเวลมันจะหายครึ่งหนึ่งด่านเนี่ยไม่ก็ตอนแรกพวกผม top สามไงแล้วมัน มันไหวอะมันไหวกับทุกตี้อะแต่ไอ้มาไหนก็ไม่รู้ มันมาตอนตีบอสอยู่แล้วก็ ตายทีหนึ่งเวลหายเลย
แล้วพวกมึงฟาร์มทั้งวันทั้งคืนแล้วพวกมึงก็กลับมาเวลเหลือแค่นี้ใหม่เนี่ยนะเดี๋ยวกูจัดการให้
ที่นี่มันก็ตามไม่เลิกเลย
เดี๋ยวกูจัดการให้กูจัดการให้
มันเดินตามกูด้วยมันเดินตามกูด้วย
กูจัดการให้กูจัดการให้กูจัดการให้
อยากมันจะฆ่ากู มันจะเซ็ตหยอกกูดูด
พี่โหลดมาดิเดี๋ยวผิมดึงผมดึงไว้ให้แป๊บนึงเติมเลยพี่เติมก่อนเลยพี่แม่งบ้าด้วย
เดี๋ยวกูจัดการให้
ที่เหลี่ยมด้วยแม่งเข้าตีแล้วมันก็ออกตีแล้วมาตีพวก
ฆ่ามันให้หน่อย
อ่า
กู
บอกจะพาไปตีบอสอ่ะ
เนี่ยแม่งมันเติมแม่งโคตรเยอะเลยสัตว์
สอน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 กูเล่นหน่อยกูแชร์จอแชร์ละ
พี่เข้าไป
เติมก่อนเลย
แชร์แล้ว
กูไม่ใช่แล้ว
โอ้
เดี๋ยว
พี่กาย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
กายหงิดไอ้เหี้ย
แอ
แป๊บนึงโอ้ชัด
แอ
ชัดเลย
ออกมาเด้ไอ้
ว่าไปดิ
ไอ้
หมอ
ไกลกินอ่ะ
เหี้ย
เอาเรียบร้อยจับแดกแล้วก็พาไปล่อเทียบรับเลย
เอามาดิ กูด้วยอย่าโดนแดง
แล้วเรื่องของเปียอาวุธด้วย
พาไปล่อเทียบรับเลยเปิด ulti เคียวรอเลยแล้วกันอ่ะหลบไปไหนหลบไปไหน
มาดิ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 ไหนวะ ไปเจอแล้วเจอแล้วพี่พี่แจ๊บช่วยพี่เพชรก่อน
ช่วยพี่เพชรเหรอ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 
มาดิ
เหี้ยเหี้ย
เดเพชรแลนฟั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 นเรียบร้อยมาเด้ไอ้แจ๊บมาเด้เจ้าแจ๊บกูมาเรียบร้อยว้า
กูเวลไอ้เหี้ยกูเนี่ย ไอ้
อันดับรวมกันหมดเลย top สามเซิร์ฟเหมือนรอ
ใครอะ
ตกมาดับสี่เป็นโอ้สิบสิบเอ็ดสิบสอง
เขาเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไร
ไอ้หยาวมานี่หยาวมานี่น้องรักหยาวน้องรักมานี่หยาวน้อง
ไอ้เหี้ย
กูไม่เล่นแล้
รัก ไอ้หยาวน้องรักมานี่หยาวน้องรักน้องรัก
ว เนื้อต้องเอาในน้ำ
แม่งโคตรโรคจิตเลย
เฮ้ยล้อหล่อล้อหล่อ
เฮ้ยผมมาพี่เพชรผมมาผมมา
ล้อหล่อเหรอ
นี่มันตายแล้วฆ่าสัตว์เลี้ยงมันฆ่าสัตว์เลี้ยงมัน
ปึ๊บ ปึ๊บล่อมาแดกไอ้เทียบรับ
พี่เพชรพี่เพชรผมโดนพี่เพชรพี่เพชรช่วยด้วย
แล้วจากนั้นไก่เคียวยมทูตแล้วก็ปากูจากนาราย
พี่เพชร
ช่วย
รอตายตายไอ้แจวลงไปเดอันนี้
พี่เพชรช่วยด้วยพี่เพชรพี่เพชร
เพชรปล่อยมันเพชรปล่อยจ่าตายเลย
top หนึ่งเซิร์ฟเหรอล่วงไปได้โง่
แล้ววิ่งโคตรเร็วอ่ะ
แม่งในนี้แหละออกไปแม่งก็ตาย
ดูดิเติมมาอย่างเยอะไอ้เทพทู
คลิปคลิปนี้เสียดายอย่างเดียวเลยนะเว้ยกูไม่รู้ว่ากูจะหาทางไหนให้พวกมึงอัด
ออกว่า
react ให้แบบเนียนๆอ่ะ <coughs> นั่นแหละที่เสียดายมีแค่อย่างเดียวแต่ไม่เสียดายเลเวลของมึงหรอกนะ
เอ้า
กูกำลังเล่นเกม enjoy ชีวิตอย่างสบายใจ
เออ แล้วแม่งก็มาเติมเงินอัดดับฝันพวกกู
อยู่ดีๆแล้วเว้ย
ไอ้อยู่ดี
ดีๆแม่งแยกกันแบบ ไม่เจอกันวันหนึ่งไม่ได้ไม่ได้เกรียนไม่ได้แกล้งกันวันหนึ่งแม่งจะตาย
ทำไปเพื่ออะไรเนี่ย
ทำไปทำอะไรทำเพื่ออะไร
อ่า
ๆโอ้แม่งฟินด้วยว่าแม่งฟินอ่ะที่มาทำร้ายพวกเราเนี่ย
ไอ้คนโรคจิตเลย
เขาโรคจิตเลย
คนโรคจิต
อ่า
หัวหน้าเราแม่งโรคจิตยิบหายอ่ะ
แล้วคนที่เสียเวลานั่งเล่นก็คือพวกกู
อ่า
ลูกพี่เราแม่งโหดชิบหายเลยว่ะ
ไอไอแจวมึงออกมาเนี่ยเด็กคือตอนนี้มันไม่สมมาตรเว้ยแจวออกมานี่หน่อยออกมานี่หน่อยไอแจ๊บมันเวลสองมึงไอเพชรมันเวลเจ็ดมึงเวลสิบแปดอ่ะมันเยอะกว่าเพื่อนเว้ย เยอะ
เอาเลยเว้ย
กูเลยพามึงออกมาเดินเล่นหน่อย
เอ๊ะถ้าคิวมันโกงยังวะ
ออกมาแล้วก็โดนเคียวยมทูตฟาดหัว
เอาเลยเว้ยทำเลยทำเลยเว้ย
แบะ
ตัดต้นไม้อยู่ขอขอข้าขอข้า
อะไรอะไรอะไรกลับไปเหลือเวลห้าไป
เอาก็พี่เพชรพี่พี่ยังจะดิ้นอีกเหรอจาก อี เอ็กซ์ พี สิบล้านอ่ะพี่ดู อี เอ็กซ์ พี สภาพตอนนี้นี่สามสิบ
ย้ายเซิร์ฟย้ายย้ายเซิร์ฟ
ใหญ่ใหญ่
เอ้ย
กูไม่เล่นเลย
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
แล้ววันหลังมึงก็จำไว้นะมึงเล่นเกมอย่าแชร์จอ
อย่าพึ่ง พี่มางอน้องแล้วเราฟาร์มใหม่ได้เสมอ
ก็ไก่ มันเป็นชั่วโมง
ไม่พี่กาย
ไม่เป็นไร ถึงเลเวลจะลดแต่ของมันยังอยู่ไงเพราะ Hero Land เป็นเกม sandbox พร้อมเล่นทุกครั้งที่ออกเกมเลเวลจะ reset และ อี เอ็กซ์ พี จะถูกเพิ่มไปที่หน้าหลักหน้าหลักมึงอะไปดูดิ
อี เอ็กซ์ พี อะไรตอนนี้แม่งไม่เหลือ อี เอ็กซ์ พี เลย
แต่ชุดเกราะและ
เออ
stat โคของเราก็ยังอยู่แถมสามารถเอาของโหดที่เราหามาไปขายแลกเป็นเลเวลได้เหมือนที่มึงไปขายแลกเป็น
แล้วเวลหกไอ้
โอ้ยอ่ะฟัง
เลเวลแล้วมาโดนกูตบจนเลเวลลดใหม่อ่ะมามาออกมาเห็นไหมเลเวลที่มึงทำมาไม่ได้ศูนย์เปล่ามันกลับไปที่หน้าหลักนี่ไงเห็นบ้าในหน้าล็อบบี้เนี่ยเปอร์เราก็มาอยู่ตรงนี้ที่เราเล่นมา
เออว่ะได้เวลดีกว่า
เออไม่ได้เสียเปล่าอันนั้น
เฮ้ยพี่เพชรผมเวลแปดแล้ว
มาเจอกันที่เซิร์ฟเขตทานน้ำสิบห้า
เดินทางนะสิบห้าวะ
เดี๋ยวพี่พาเล่น อ่าแล้วก็
พาไปเชือดปะเนี่ยพาไปเล่นหรือพาไปเชือดครับ
ไม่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 ไปที่รางวัลนะอย่าลืมอัพ talent กันด้วยเข้าเซิร์ฟมาเดี๋ยวพี่จะพาไปลงดันมังกรไอ้น้องหูย
ขออาวุธดิอาวุธไม่มี
กลับมาเริ่มต้นใหม่เวลหนึ่งเว้ยเนี่ยพี่ก็เวลหนึ่งกับน้องๆอุ้ยเซิร์ฟนี้คนโหดๆเต็มเลยอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเลเวลยี่สิบกว่าล้านเนี่ยเราก็มาเริ่มต้นชีวิตใหม่กันเดี๋ยวรอบนี้พี่จะนำทัพเอง
ก่อน
เออ
เราสามารถชวนเพื่อนมาออกผจญภัยกันได้ในเกม Hero Lands นะครับผมโอ้โหอุ้ยไอ้นี่ขี่มังกรโคตรเท่อะไอ้นี่ก็เทพ
กูเวลหนึ่งอีกแล้ว
นี่ต้องกลับมาเล่นใหม่แล้วเนี่ย
ทูนะ
แล้วพวกกูกลับมาเวลหนึ่งหมดเลย
ไม่ต้องห่วงน้องขาย มันจะได้เลเวลเนี่ยอันนี้ขายได้สามแสน
เฮ้ยมันขายได้เท่าไหร่
ปึ๊บเลเวลผมก็กลับมาหนึ่งร้อยสาม
อุ้ยเวลผมห้าสิบเลยว่ะพี่เพชรพี่เพชรพี่เพชรมา
ใช่
เลเวลสี่สาม
ขายของมาขายของเฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ที่เด็ดอันนี้ที่เด็ดเลย
มา dungeon ถ้ำรังมังกรนรกเดี๋ยวพี่พาไปลงดันมังกรไอ้น้องและนี่ก็คือตี้นรกมังกรของเราเอ้ยพวกมึงกูถามไปหน่อยเดี๋ยวว่าตอนที่พวกมึงเจอไอ้หนูฟันแทะไล่ฆ่าเนี่ยรู้สึกไงบ้างวะเนี่ยสองซี่นะ
ผมไม่รู้สึกเลยตอนเนี้ยผมไม่รู้สึกอะไรเลยไม่อยากพูดอะไรเลย
โอ้ จริง
พี่รีบพาไปเอาของก่อน
เออไปเอาของก่อนเถอะ
ไม่งอนดีเดี๋ยวพาไปฟาร์มพาไปตีบอสมังกรเว้ยวู้มีเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับผมเราเข้ามาในถ้ำรังมังกรนรกแล้วลุยเลยพวกเราเย้
มาดิ มาดิมาดิ
โอ้ยบอสเลือด
ลุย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 ไหวไหวไหวฟางเคียวฟาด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 
แล้วมันหนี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 
จะเป็น
ตายตา
มี ไม่มีไกลกิจก็ชนะนี่ไงกูทำกูท
ย สวยอุ้ยได้ได้เป็นไงได้ของแรงเต็มเลยเห็นป้าแจ๋วไม่ต้องเติมก็ได้อาวุธแบบนี้ใส่ดิเออ
ไอ้เหี้ยวุฒิเดียวกับพี่กายเลยจ้
ใช่แล้วก็เป็น
เฮ้ย
า
อาวุธรุ้งหกดาวอย่างที่เห็นเลยครับทุกคนว่า
จะได้ได้ไงอ่ะ
Hero Land เนี่ยเป็นเกม Battle Royale ทุกคนเริ่มต้นจากศูนย์แต่พวกเราก็สามารถฟาร์มอุปกรณ์ตีบงตีบอสจัดตี้ลุยกับเพื่อนเพื่อเพิ่มความเก่งให้กับตัวเองเป็นการแข่งขันที่ยุติธรรมในการฝึกฝนตัวเองและมีกิจกรรมแจกของโหดทุกสัปดาห์ไม่ว่าจะเป็นโหมด Battle Royale ป้องกันหอคอยหรือสงคราม Legend และอีกมากมายให้เพื่อนได้มันไปกับการ พี วี พี แต่ถ้าเติมก็จะได้เปรียบเหมือนผมที่มาเติมพวกไก่อย่างอันดับเลือกและโหมดทีเด็ดที่กูจะพามึงไปเล่นเลยเนี่ยนั่นก็คือโหมดผจญภัยแดนสุดโหดแดนขี้เถ้าศักดิ์สิทธิ์โหมด Survival นั่นเอง
ำอุ้ยกระต่าย
ใช่แต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในเวลาที่มันเปิดให้เล่นน่ะมีแรงด้วยนะเพราะ
กระต่าย
อ้าว
งั้นเดี๋ยวกูพาเล่นโหมด้นี้เดี๋ยวเจอ
โอ ยเสียดายว่ะ
ปิดไปแล้ว
กันตอนที่มันเปิด
Two thousand years later.
เฮ้ยมันมีโซโล่กับดูโอว่ะ เราจะไปแบบไหนกันดีแต่โซโล่ดีกว่าไม่อยากอยู่กับพวกไก่
เอาทำไมพูดกันว่า
เฮ้ยมาดิ
มามากดพร้อมกัน
โอ้แล้วพี่จะไหวเหรอบทนี้มันเทพทูเอาไม่อยู่นะครับบทนี้เติมไม่
โอ้นี่
อ่ะทุกคนโหมดนี้จะเป็นโหมด
ได้นะครับ
Survival ครับผมเติมไม่เกี่ยวฮะเราต้องไปฟาร์มของในเกมแบบหนึ่ง
ไง
พร้อมพร้อม
สองสาม จะได้อยู่ห้องเดียวกับไก่ไหมนะทุกคน
ไปเลย
เฮ้ยเต็มเลยเต็มเลยอุ้ยมีตัวเยอะจัดอย่าให้กูเป็นพ่อบนน้อยกายหงิด
มาดิ
Channel
เอ้ยกูเจออะไรไม่รู้เว้ยกูเจอกล่องเว้ย
มาเว้ยมาถึงฟาร์มฟาร์มนี่ครับผมฟาร์มของฟาร์มของแล้วก็ไปฆ่าไก่เว้ยโอ้ยได้ปืนใหญ่มานักเวทใช้ปืนใหญ่มาเด้อุตูมเข้าหัวไปไอ้
เฮ้ยพี่เกิดตรงไหนอะพี่เกิดตรงไหนกันน่ะ
เฮ้ยได้สอง
หมูป่าครับเอ้ยหมูป่าตาย
เฮ้ยกูตายกูตายกูตายโดนลุม
อะไรอะ
ตายพี่เป็นตายเร็ว
โอ้โหไอ้โดน first blood โคตรกาก
อ่ะหาเกิน
โคตรกากจัด
มันลุมสามตัวเลยมันลุม
เหยาหมิงกากจริง
อ้าว
สามตัว
ทุกคน
กลัวอะไรอ่ะพี่ตายเร็วเก
เลย
แล้วท่าของนักเวท
ิน
พี่โลมั้งน่ะตายตอนเนี้ย
เป็นไงวะ แค่
เฮ้ยเจอคนเจอบอมเบอร์แมน
โคตรเท่ Storm Gust นักเวทใช้ Storm Gust ได้ว้าว
เฮ้ยนี่โหดจังอ่ะ ไอ้ตายเอ้ย
อะไรอ่ะโอ้ ทีมงานกูตายหมดตี้แล้ว
โดนลุมบ้าจ้าโดนลุมบ้า
อ้
สามสิบวิเสีย
ไอ้ดาบได้ดาบได้ดาบ
เฮ้ยมันมีวงด้วยกายดูดิ
เฮ้ยมีวงบีบด้วย <laughs> มาเด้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 ไกลอีกห้าสิบแล้วเว้
เอ้ยกระหงิดบินแล้วเว้ย
กายอยู่ไหนกายอยู่
ย
เอ้ยพี่รีบตาย
ไหน
ผมอยู่ในวงครับเฮ้ยเจอ
ดิอยากเล่น
เฮ้ยรักครูรักอุ้ย
เจอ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 อ่ะมึงมาสิมึงคิดว่า
ไอ้ข้ามันมันหนีมันหนีมันหนี
มึงคิดว่ากูกลัวปะไรเออเฮ้ยของลุงของลุง
อุ้ย การดวงดีจังอะ
เนี่ยอับเติมปะเนี่ย
ฝีมือน้องไม่ใช่ดวง นักเวทอ่ะเขาไม่ได้ถือแค่ไม้เท้าอย่างเดียวมากูปะล่ะมึงอ่ะมึงอ่ะมากูละมากูละมึงอ่ะมากูละ
มาดิมาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มากูละกูไหวกูไหว
โอ้ยโอ้ยหนีหนีหนี
กูไหวกูไหว solo queue
เนี่ย
แต่งี้จุดด้วยเล่นไม่เป็นเจอใครไม่รู้ตียับอยู่เนี่ย
กูก็เล่นครั้งแรกเหมือนกันเนี่ยมันก็ฟาร์มแล้วก็ไปลุยๆแค่นั้นแหละ
โอ้ยจะตายแล้ว
หุยหอกกระหน่ำแทง
โว้ยแมงวิ่งหนีแปลงแปลงเป็นหมาวิ่งหนีแล้วเว้ย
ผมผมไม่ได้อาวุธลุงเลยอ่ะทุกคนได้แต่ชุดลุงเฮ้ยผมมันเยอะกว่ากูอ่ะกูไหววะเฮ้ยแต่กูไหว
ไอ้นี่นี่
มึงมานี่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 มึงมานี่มาเด้ solo queue อีกตัว
โคตรเท่
และทีมงานกูไปไหนหมดิเนี่ยลงมาด้วยกันอันนี้จะช่วยกัน
มาด
ใครอยู่ตรงไหนอ่ะ
อุ้ยได้แบบวิ่งไวเฮ้ย
วิ
มาดิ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 
พี่พี่
ลำลำลำก็ยืนลำก็ยืนลำ
มึงมาดิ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 
โอ้ยเลือดเลือดพี่ไหวเหรอเลือดพี่น้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยเฮ้ย เฮ้ย
ต้องตันเหรอวะกูโดนตันเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยมันจะตาย
โอ้โหเอ้ยโดนอะไรวะตันเหรอวะกด skill คลิกขวาไม่ออก
มันเติมมันเติม
เอ้ย
โอ้
มันเติมชัวร์
ได้ที่สิบเอ็ดว่ะแปลกครับพวกเราโดนเจ้าถิ่นโอ้โหแต่ได้มันอยู่นะโหมด Battle Royale อะเติมไม่นับ
ขอไปฝึกก่อนเถอะ
ใครที่อยากมาลองเล่นโหมดนี้นะครับ
เออแม่งยังเล่นไม่เป็นเลย
แล้วก็มีโหมดมันอื่นๆอีกมากมายนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดเกมอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมเกม Hero Land สายเติมเล่นได้ สายฟรีเล่นดี แต่วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนที่รับชมตัวนี้ครับถ้าเพื่อชอบฝากกดไลค์ตามแล้วก็กระดิ่งมาจะใกล้ channel นะครับผม
มาเว้ย
เฮ้ย
เล่นต่อเดี๋ยวมา
จ้าไปกดดูโอกันดีกว่า
ไปลองตาสองกัน